Blackpink in your area.
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ SEAYA อีกแล้ว วันนี้ซีจะมาแชร์ประสบการณ์การจองตั๋วคอนเสิร์ต Blackpink รอบ Presale สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ รอบที่ซีเข้าไปจองในวันนี้ก็คือ Blinkmembership ธรรมดาที่ไม่ใช่ Early Bird นะคะ คลิปนี้น่าจะพอทำให้เพื่อนๆ เห็นภาพวิธีการจองตั๋วผ่าน Thaiticketmajor ค่ะ น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่plan กำลังจะจองวันพฤหัสกับศุกร์นี้นะคะ เรามาเริ่ม step การจองตั๋วกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องเข้ามาเว็บ Thai Ticket Major อันนี้ก่อนนะ แล้วก็กดเข้าสู่หน้าหลักค่ะ หน้าเนี้ยเพื่อนๆต้อง login ทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว และแนะนำให้หา Bornpink และกดซื้อบัตรหรือว่าจองคิวก่อนเลย ให้เข้ามาหน้านี้ให้ได้แล้วก็อยู่หน้าเนี้ยทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ รอบของ Livenationtero ในวันพรุ่งนี้ก็คือ 17 พฤศจิกายน กับรอบปกติในวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายนนะคะ ก็จะต้องผ่านมาหน้าเว็บของ Thai Ticket หน้านี้นะคะ เข้าใจว่าเขาเปิด 10 โมงเนี่ยสามารถเข้ามารับคิวได้ตั้งแต่ 9 โมงค่ะ กดเข้ามาทิ้งไว้หน้านี้ค่ะ กดซื้อบัตรให้มันเลื่อนมาตรงหน้านี้จนกว่าจะกดตรงนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้รอบ Blinkmembership เราก็จะใส่เลข Membership เข้าไปแล้วก็กดตกลง แต่สำหรับรอบอื่นๆ คิดว่าหน้านี้จะไม่มีนะคะพอกดซื้อบัตรก็จะเข้าคิวเลยค่ะ ถ้าทุกคนเข้ามาหน้านี้ได้แล้วก็คือดีใจได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้ซีมาอัดให้ช่วงเย็นคิวมาอาจจะไม่เยอะมากแต่จริงๆ วันนี้ที่รอไปประมาณชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ พอใกล้ๆถึงเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าแบบ it's your turn พอเข้ามาปุ๊บเราจะเจอหน้านี้ก่อนนะคะ รีบเลื่อนลงมาแล้วก็กดยอมรับเพื่อกดซื้อบัตรเลยค่ะ ไม่ว่าจะ process ไหนถ้ากดแล้วค้างแบบนี้แนะนำให้รอนะคะ ของซีคือเปิดไว้หลาย ๆ หน้าค่ะ หน้าหนึ่งจะกดแบบกดครั้งเดียวไม่รัวนะคะ หน้าอื่นก็กด refresh ไปเรื่อย ๆ ค่ะ พอเข้ามาปุ๊บเราจะเจอหน้านี้หน้าแรกนะคะ ถ้าเข้ามาหน้านี้ได้แล้วเนี่ยก็อุ่นใจไประดับหนึ่งแล้วค่ะ เริ่มต้นเลยทุกคนจะต้องเลือกรอบการแสดงด้านบนนี้ก่อนนะคะ สมมุติซีเลือกวันนี้เนาะ Saturday แล้วเราก็จิ้มเลยค่ะโซนที่เราอยากได้นะคะ แนะนำให้ดูไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าจะเอาโซนไหน แล้วโซนไหนที่กดเข้าไปแล้วไม่มีอ่ะก็จะต้องเผื่อไว้ด้วยว่าเราจะไปเอาตรงไหนแทน คือตรงนี้ต้องคิดแบบเร็วมากๆ ทีเนี้ยตรงเนี้ยเราก็คือเลือกไปเลยว่าเราจะเอาตรงไหน ถ้าอย่างเงี้ยเต็มแล้วก็คือรีบออก สมมติว่าเราเลือกโซน B นะคะ ตรงนี้เราต้องมาเลือกด้วยนะว่าจะเอากี่ที่ แล้วก็กดยืนยันที่นั่ง พอมาถึงหน้านี้นะคะ ทุกคนจะต้องใส่ชื่อนามสกุลจริง ที่จะปรากฏอยู่บนบัตรของเรานะคะ เขาอาจจะขอบัตรประชาชนด้วยนะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่ชื่อให้ถูกต้องค่ะ พิมพ์ชื่อนามสกุลทิ้งไว้ก่อนเลยค่ะ ถึงเวลาก็คือ copy แล้ว paste เลยนะคะ อันนี้ซียกตัวอย่างละกันเนาะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ มันก็จะ summary บอกเราเนาะ ตรงเนี้ยสิ่งที่จะต้องกดนะคะ ทุกคนต้องเล็งเอาไว้เลยก็คือกดตรงเนี้ยเลือกตั๋วออนไลน์เนาะ ที่ซีจองวันนี้ก็คือจองผ่านบัตรเครดิตนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ตรงเนี้ยก็กดบัตรเครดิต แล้วก็กดยอมรับไปต่อได้เลย ทีเนี้ยด้านขวานะคะ สังเกตดีๆ มันจะมีให้ติ๊ก Ticket Protect ตรงนี้ด้วย Ticket Protect ก็เหมือนเป็นการทำประกันค่ะ เผื่อว่าถ้าเราเกิดมีเหตุฉุกเฉิน เช่น ป่วยกระทันหัน หรือมีเคสฉุกเฉิน ซึ่งเขาจะบอกเอาไว้อยู่นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เราจะสามารถขอเคลมตั๋วอันนี้ได้ ซึ่งซีมองว่าในยุคนี้ด้วยอาจจะเป็นเรื่องโควิดด้วย แล้วก็ในหลาย ๆ อย่างอ่ะ ซีก็เลยซื้อเอาไว้นะคะ ตรงเนี้ยให้เราเช็คทุกอย่างอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อได้เลย พอยืนยันแล้วจะไปสู่หน้าบัตรเครดิตแล้วค่ะ มันก็จะมาหน้านี้นะคะ เราจะต้องรีบพิมพ์อย่างเร่งด่วนให้เตรียมบัตรเครดิตมาไว้เลยนะคะ ใส่เลขบัตรเครดิต ใส่วัน expire date ใส่ชื่อบนการ์ด ชื่อบนการ์ดพิมพ์ไว้ก่อนได้เนาะ แล้วก็เลือกแบงค์ ให้เลือกว่าบัตรเครดิตของเราเป็นธนาคารอะไรนะคะ เลือกให้อย่างรวดเร็ว แล้วก็กด submit ตรงนี้ก็คือเรียบร้อยเลย เตรียมตัวรับตั๋วได้เลยค่ะ ตรงนี้ทุกอย่างต้องทำอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน ถ้าทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้เป็นอีเมลมาแบบนี้นะคะ มีหมายเลขการสั่งซื้อ จำนวนเงิน และวันคอนเสิร์ตที่เราจองได้ค่ะ โดยเขาก็จะแนบใบยืนยันการสั่งซื้อมาด้วยนะคะ และซีเข้าใจว่าภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ย เราจะได้เป็น e-ticket มาค่ะ ส่วนบัตรแข็งถ้าอยากจะได้เป็นที่ระลึกก็ไปรับเอาที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะคะ ใครที่ยังจองไม่ได้นะคะ ยังเหลืออีก 2 วันสู้ๆทุกคนขอให้ได้ค่ะ สำหรับพรุ่งนี้จะเป็นรอบ Presale ของ Livenationtero นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสมัครสมาชิกฟรีนะคะ ซีก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองดูค่ะ ลอง search ใน Google เป็น Live Nation Thailand แบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าเว็บไปเลยค่ะ แล้วก็ไปตรงนี้ Login Register นะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกกดลงทะเบียน ตรงนี้ค่ะเราก็ใส่ชื่อนามสกุลรหัสไปรษณีย์อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะคะ เสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลย พอลงทะเบียนเสร็จแล้วมันจะไปยืนยันตัวตนผ่านอีเมลของเรานะคะ ก็เข้าไปที่หน้าอีเมลของเราเนาะแล้วก็กดยืนยันตัวตน จากนั้นนะคะเราก็เข้ามาหน้าล็อกอินค่ะ ใส่อีเมลแล้วก็ password ที่เราสมัครไปเมื่อตะกี้นะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย เสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่ Blackpink นะคะ Blackpink World Tour นี้กดซื้อบัตรเข้าชมค่ะเนี่ยเข้ามาหน้านี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าในวันพรุ่งนี้ตอน 10 โมงนะคะ เราจะต้องเข้ามาหน้านี้ก่อนค่ะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วอ่ะ ก็จะต้องไปตรงแถบ Live Nation Tero Presale นะคะ แล้วคลิกปุ่มซื้อบัตร แล้วมันก็จะลิงก์ไปที่เว็บ Thai Ticket นะคะ ซึ่งไอที่เขาบอกมันก็คือตรงนี้นั่นเอง Live Nation Tero Presale นะคะ คิดว่าพรุ่งนี้มันน่าจะเด้งคำว่าซื้อบัตรมาแถวๆนี้แหละ ทุกคนต้องรีบเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้พอเราสมัครสมาชิกแล้วอ่ะซีก็มาเช็คตรงตัว i เนี่ยค่ะ มันก็จะบอกว่าขณะนี้ท่านสามารถรับสิทธิพิเศษในการซื้อบัตร Presale ได้แล้ว ถ้าเห็นแบบนี้แล้วก็โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ซื้อบัตรได้เลยนะคะ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าสมัครได้จนถึงก่อนเวลาซื้อบัตรนะคะ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองสมัครแล้วก็ซื้อตั๋วพรุ่งนี้ดูค่ะ จะได้ไม่ต้องไปแย่งกันทีเดียววันศุกร์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีกับการจองตั๋วใน 2 วันที่เหลือนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ SEAYA แล้วเจอกันที่คอนเสิร์ต บ๊ายบาย